ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ประกันสังคมโอนเงินให้กับพี่น้องสองกลุ่มนี้ รับเงิน แปดร้อย บาทเข้าบัญชีได้เลยนะครับ ซึ่งเงินสองกลุ่มนี้นะครับ เป็นเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับพี่น้องมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบบริบูรณ์นะครับ วันนี้เงินเข้านะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมของเดือนนี้ ไปเช็คบัญชีได้เลยว่าใครได้รับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย แล้วหรือยัง ใครได้รับแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างว่ารับแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะ ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตราอะไรก็ตาม หรือว่าจะตังตามข่าวอะไร ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสวัสดิการของพี่น้องประกันสังคม หรือผู้ประกันตน กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ